สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 18 มิถุนายน 2020 กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยโดยเฉพาะในเอเชียนะครับแล้วก็ในยุโรปก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันเป็นส่วนใหญ่นะครับมีบางตลาดที่เกิดแรงเทขายทำกำไรกันออกมาบ้างนะฮะจากที่เมื่อ วันอังคารที่ผ่านมาบางตลาดเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันดีมากแบบระดับ 4-5% ก็เลยมีการปรับตัวลดลงบ้างเล็กน้อย แต่ในภาพใหญ่เนี่ยจะปรับเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นซะมากกว่า ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐนะครับดัชนีดาวโจนส์และ S&P 500 เนี่ยปรับตัวลดลงแต่ก็ไม่ได้แรงอะไรนะฮะส่วนดัชนี NASDAQ 100 เนี่ย ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อได้นะครับโดยบวกขึ้นมาประมาณสัก 0.3% ก็หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีและพวกเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับ ภาพ ของความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั่วโลกนะครับหรือว่า sentiment ต่างๆเนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีกว่าสัปดาห์ที่แล้วอยู่พอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีปัจจัยลบเข้ามาอย่างเช่นเรื่องตัวเลขผู้ติดเชื้อ หรือที่เรากังวลกันว่ามันจะเป็นการแพร่ระบาดระลอกที่2เนี่ยที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับหรือว่าความตึงเครียด บริเวณชายแดนระหว่างจีนกับอินเดียหรือว่าเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เนี่ย ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อ ตลาดหุ้นมากนักนะครับอย่างตลาดหุ้นสหรัฐนะที่ปรับตัวลดลงอย่างดาวโจนส์และ S&P 500 เมื่อคืนเนี่ย หุ้นที่ปรับตัวลดลงส่วนใหญ่นะครับมันก็จะเป็นพวกหุ้นน้ำมันแล้วก็หุ้นที่เกี่ยวกับพวกท่องเที่ยวอย่างพวกโรงแรมแล้วก็ สายการบินนะครับซึ่งหุ้นกลุ่มพวกนี้เนี่ยมันเป็นกลุ่มที่นักลงทุนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ลงทุนอยู่แล้วนะครับเพราะนักลงทุนหลัก ทั่วโลกนะครับลงทุนในสหรัฐเนี่ยจะเน้นลงทุนไปที่พวกหุ้นในกลุ่มพวกเทคโนโลยี healthcare หรือว่าพวกสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าฟุ่มเฟือยอะไรพวกนี้มากกว่าซึ่งหุ้นในกลุ่มพวกนี้เนี่ย มันก็แทบไม่ได้รับผลกระทบนะครับสำหรับคืนที่ผ่านมามันอาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบแคบๆนะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างแรง อย่างดาวโจนส์กับ S&P 500เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาติดต่อกัน3วันติดเลยนะครับส่วน NASDAQ นี่ปรับตัวขึ้นมา4วันติดละนะครับ ถือว่าภาพรวมของตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยยังค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ มันก็อาจจะมีปัจจัยบางปัจจัยนะครับที่มากดดันทำให้เกิด แรงเทขายระยะสั้นออกมานะครับแต่ภาพรวมเนี่ยมันยังถือว่าค่อนข้างดูดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับว่าตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อย่างที่เรียนมาในตอนต้นนะฮะภาพรวมเนี่ยมันปรับตัวลดลงเพราะว่าดัชนีดาวโจนส์กับ S&P 500เนี่ยมันปรับลดลงแต่ NASDAQ 100เนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับปัจจัยที่เข้ามากดดันดัชนีแล้วก็เร่งให้เกิดแรงเทขายทางระยะสั้นออกมานะครับมันมาจากความกังวลในเรื่องผู้ติดเชื้อใหม่นะฮะที่เพิ่มขึ้น นะครับโดยสนามบินปักกิ่งนะครับได้มีการยกเลิกสายการบินมากกว่า 60% ในวันพุธที่ผ่านมาเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดนะครับจริงๆเรื่องการควบคุมการแพร่ระบาดในจีนเนี่ยนานาชาตินะครับค่อนข้างเชื่อมั่นว่าจีนสามารถควบคุมได้อยู่นะครับ มาที่ฝั่งสหรัฐนะฮะจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่นะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าค่าเฉลี่ย3วันนะฮะใน21รัฐ โดยใน21รัฐนั้นเนี่ยมีรัฐอาริโซนาฟลอริดาแล้วก็เท็กซัสซึ่งเป็น รัฐขนาดใหญ่รวมอยู่ด้วยนะครับ ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยเข้ามากดดันดัชนีบ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้มากอะไร หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะฮะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นในระดับประมาณสัก 1-2% นะฮะสำหรับหุ้นเทคโนโลยี หุ้นเซมิคอนดักเตอร์ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในระดับ 1-2% เช่นกันนะครับ ส่วนหุ้นในกลุ่มน้ำมันนะครับสถาบันการเงินแล้วก็ท่องเที่ยวปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะครับอย่าง Exxon Mobil เมื่อคืนก็ลบไป 3% กว่า JP Morgan ก็ลบไป 2.5% นะครับส่วนโรงแรม Marriott นะฮะก็ลบไปประมาณ 3% ภาพรวมก็ยังถือว่า ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเพราะการปรับลดลงมันก็ลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะอย่างดาวโจนส์เมื่อคืนก็ลบไปแค่ประมาณสัก 0.65% เท่านั้นเองนะครับไม่ได้ลงแรงอะไร <coughs> หุ้นที่ลงแรงๆอย่างพวก Boeing หรือว่าพวกหุ้นน้ำมันอย่าง Chevron Exxon Mobil ก็เราก็ไม่ค่อยได้ลงทุนกันอยู่แล้วนะครับ มาที่ตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะครับตลาดหุ้นเอเชียเนี่ย ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นแรงอะไรกันมากนะครับก็ ประมาณสัก ไม่เกิน 0.5% อะไรประมาณนี้นะฮะหรือไม่ก็ 0.1 0.2% ถือว่าก็ยังโอเคอยู่นะครับ มันมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับในวันนี้นะวันพฤหัสนี้เนี่ย บริษัท e-commerce รายใหญ่ของจีนนะครับที่ชื่อว่า JD.com ก็ จะเริ่มทำการซื้อขายในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับเป็นวันแรก นะโดยเขาเลือกเบอร์ 9618 นะครับเป็นเบอร์ตัวย่อของบริษัทในการเทรดนะฮะก็ เบอร์ก็ค่อนข้างสวยนะครับคนจีนเขาชอบเบอร์เนี่ย168618สลับไปสลับมาอะไรแบบนี้นะครับ คือจากนี้ไปเนี่ยก็เชื่อว่าพวกบริษัท tech ใหญ่ๆหรือไม่ใช่ tech แต่ว่าเป็นบริษัทจีนที่ไปจดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็น่าจะมาจดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงเป็นตลาดที่2เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถึงแม้ช่วงนี้เนี่ยเรื่องความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยมันจะปรับตัวลดลงไปนะแต่อนาคตเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็เพื่อลดความเสี่ยงนะครับเขาก็มา dual list ที่ฮ่องกงเพิ่มไว้ดีกว่านะครับ และอีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยที่น่าจะเร่งให้กลับมานะครับอันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ จะเรียกว่าไงดีเรื่องความเชื่อแล้วกันแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าคนจีนเขาก็ถือเรื่องพวกนี้เยอะนะครับก็คือ เรื่องที่แบบจะมาเลือกพวกตัวย่อหรือว่าพวกตัวเลขที่ใช้ในการเทรดนะครับ อย่างอาลีบาบานะฮะที่กลับมาช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยก็เลือกตัวย่อที่เป็นเบอร์ 9988 ไป NetEase นะครับที่มาซื้อขายในสัปดาห์ที่แล้วก็เลือกเบอร์ 9999 ไปแล้วนะครับ คือบริษัทไหนยิ่งกลับมาช้านะครับเบอร์สวยๆก็ยิ่งโดนเลือกไปเรื่อยๆนะครับคือเรื่องเบอร์สวยเรื่อง เบอร์มงคลหรืออะไรประมาณนี้เนี่ย คนจีนเนี่ยถือเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่แบบเอ๊ะไม่มีน้ำหนักหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆผมว่าปัจจัยนี้มันก็เป็นปัจจัยที่เร่งให้กลับมาอยู่เหมือนกันนะครับพอเลือกใครเลือกได้แล้วก็ได้ไปเลยนะฮะก็อยู่กับเขาไปตลอด ถัดมาที่ญี่ปุ่นนะครับเมื่อวานในญี่ปุ่นมีการประกาศตัวเลขดุลการค้าประจำเดือนพฤษภาคมนะครับปรากฏว่าขาดดุลประมาณสัก 833,000 ล้านเยนนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ขาดดุลลดลงจากเดือนก่อนที่ 931,000 ล้านเยนนะฮะสินค้าส่งออกหลักที่มีการหดตัวแรงก็คือพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับธุรกิจขนส่งเครื่องจักรนะครับรถยนต์แล้วก็สินค้าสำเร็จรูปหลายๆชนิด ก็ถือว่าเป็นธรรมดานะครับเพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ย มันยังเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันยังเป็นเดือนที่แบบเขาเพิ่งเริ่มจะเปิดประเทศหรือว่าคลาย unlock มาตรการล็อกดาวน์อะไรต่างๆไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการค้าการซื้อขายระหว่างประเทศหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ชะลอตัวอยู่ละนะครับ ตัวเลขน่าจะชัดขึ้นในเดือนมิถุนายนนะฮะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง นะครับนอกนั้นก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากนะครับประเด็นเรื่องความขัดแย้งบริเวณ ชายแดนของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะครับมันก็ เหมือนจะมีแต่ภาพออกมานะฮะมันมีภาพแบบการระเบิด สำนักงานประสานเกาหลีเหนือใต้ในฝั่งเกาหลีเหนือออกมาก็ดู เหมือนในหนังเลยนะครับแต่ก็คงไม่ได้สร้างผลกระทบอะไรต่อตลาดหุ้นมากนักนะครับเพราะเขาก็รู้กันนะฮะว่า2ประเทศนี้ก็ เมืองพี่เมืองน้องกันนะครับยังไงสุดท้ายก็น่าจะคุยกันรู้เรื่อง มาที่ตลาดหุ้นเอเชียบ้างนะครับ โทษนะครับตลาดหุ้นยุโรปนะครับตลาดหุ้นยุโรปก็ ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในภาพรวมนะฮะ ดัชนีตลาดหุ้นในประเทศอย่างฝรั่งเศสอิตาลี ไม่ใช่ฮะเยอรมันอังกฤษฝรั่งเศสและเนเธอร์แลนด์นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้แต่ว่าของสเปนและอิตาลีเนี่ยปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับ ส่งผลให้ภาพรวมของดัชนี Stoxx 600 ของยุโรปเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 2.7 จุดหรือประมาณ 0.7% ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นดีใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีของตลาดหุ้นยุโรปก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับ หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี healthcare แล้วก็พวกผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคและค้าปลีกเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ หุ้นอย่าง SAP ก็บวกได้ 1% Nestle บวกได้ 3% กว่านะครับ Unilever ก็บวกได้เกือบ 2% Kingfisher นะครับที่เป็นค้าปลีกเกี่ยวกับแบบพวก ของตกแต่งบ้านหรือว่าของที่เอามาปรับปรุงบ้านเหมือนสไตล์โฮมโปรบ้านเราอ่ะก็บวกได้ถึง 6% เลยนะครับ คือเขามองว่าการคลายล็อกดาวน์หรืออะไรอย่างเงี้ยคนก็น่าจะมี demand ที่อั้นๆแบบเรื่องจะซื้อของตกแต่งบ้านซ่อมแซมบ้านเนี่ยไปซื้ออะไรกันเยอะขึ้นนะครับ ทองคำและ US Dollar Index แทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยเปลี่ยนแปลงน้อยมากนะครับโดยปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียงนิดเดียวนะฮะช่วงนี้ก็เหมือนไม่ได้มีปัจจัยอะไรมาเร่งให้เกิดแบบแรงซื้อแรงๆหรือว่าแรงขายแรงๆอะไรออกมานะครับ เดี๋ยวมาที่ตลาดหุ้นสุดท้ายเลยดีกว่านะครับตลาดหุ้นไทยเมื่อวาน Set Index ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะฮะตาม ตลาดหุ้นในภูมิภาคที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้นะครับตัว Set Index เนี่ยในช่วง ครึ่งวันเช้านะครับก็ มีอยู่ในแดนลบประมาณสักชั่วโมงเศษๆหลังจากนั้นเนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็มาอยู่ในแดนบวกจนปิดตลาดไปเลย สถานการณ์การแพร่ระบาดในเมืองไทยนะครับยังดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับถือว่าเยี่ยมยอดนะฮะเพราะว่าไม่พบตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ย3วันติดต่อกันละ ก็ค่าเงินบาทก็อ่อนตัวลงไประดับหนึ่งนะครับโดยช่วงที่ตลาดหุ้นปิดทำการเนี่ยค่าเงินบาทอยู่ที่ประมาณสัก 31.24 บาทแต่ว่า เมื่อคืนตอนที่ตลาดหุ้นสหรัฐเปิดทำการเนี่ยค่าเงินบาทก็แข็งขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ณตอนนี้นะครับก็เหมือนกับเป็นช่วงที่อยู่ในโซนอ่อนค่าซะมากกว่านะครับล่าสุดตอนนี้เลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 31.15 บาทนะครับ เมื่อคืน Set Index ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 9 จุดหรือประมาณสัก 0.66% หุ้นในกลุ่มพวกโรงไฟฟ้าธนาคารโรงกลั่นปิโตรเคมีอาหารและก็โรงแรมนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดี ส่วนหุ้นในกลุ่มผู้ให้บริการด้านการเงินส่วนบุคคลแล้วก็โทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ปรับตัวลดลงกันนะครับนักลงทุนต่างชาติกลับมาขายสุทธิค่อนข้างเยอะอีกละขายออกมา 1,860 ล้านบาท ก็ ถ้านักลงทุนต่างชาติขายสุทธิออกมาเยอะๆแบบนี้นะครับมันก็อาจจะจำกัดการขึ้นของ Set Index ได้บ้างอยู่เหมือนกัน ภาพรวมก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาสรุปกันนิดนึงนะครับว่าเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ประเด็นที่1นะครับการควบคุมการแพร่ระบาดนะครับในจีนส่งผลให้ สนามบินปักกิ่งต้องยกเลิกเที่ยวบินไปกว่า 60% ในวันพุธที่ผ่านมา แล้วก็ 21 รัฐในสหรัฐนะครับมีตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่นะฮะที่สูงเกินค่าเฉลี่ย 3 วันทำการ ซึ่งใน 21 รัฐนั้นเนี่ยรวมถึงรัฐใหญ่ๆอย่างอาริโซนาฟลอริดาและก็เท็กซัสด้วยนะครับปัจจัยนี้เนี่ยมันก็เป็นปัจจัยที่เข้ามาเร่งให้เกิดแรง เทขายทำกำไรระยะสั้นกันออกมาบ้างนะครับแต่หุ้นที่โดนเทขายกันออกมาเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นหุ้นที่ คนไทยแล้วก็นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยไม่ค่อยได้ลงทุนกันอยู่แล้วนะครับพวกหุ้นเกี่ยวกับท่องเที่ยวโรงแรมสายการบินน้ำมันอะไรประมาณนี้นะครับไม่ค่อยได้ลงกันอยู่แล้ว พวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีหรือว่าเซมิคอนดักเตอร์ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้อยู่นะครับ ประเด็นที่2นะครับตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ย ถือว่ามี sentiment ที่ ดีขึ้นกว่าสัปดาห์ก่อนนะครับ ปัจจัยลบอย่างเรื่องความตึงเครียดตามแนวชายแดนของอินเดียจีนหรือว่าเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะครับรวมถึงการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยก็ไม่